ฮัลโหลมาจ้ามาจ้ากลับมาเกม ที่อะไรวะ ไม่รู้พี่แผนบาร์เบอร์ซาลอนจบ ไปยืนหน้าร้านไอ้หนุ่ม เปิดมาทำอะไรวะ โอ้เปิดมาจัดร้าน มาวันนี้จะเป็นคนดี เป็นร้านที่สวยงาม ร้านที่สวยงามคนมีอะไรบ้างวะ ซองการ์ด โอ้ตอนนี้ร้านสวยมาก เราขาดอะไรวะ กล่อง ซองการ์ด ซองการ์ดก็มีแล้ว การ์ดนี้ก็มีแล้ว เอานี้มาวางแล้วกัน สั่งมาโลด วาง เอง วางผิด เอ๊ะใครมันเดินตัดหน้า เรียบร้อยว่าสวยงาม ตอนนี้หาตังค์เข้าร้านอย่างเดียว ก็ใส่หัวเลย ซองการ์ดยังไม่ซื้อกันตรงนี้ก็ว่างเนาะ เอาไว้นี่แหละ แต่ถ้ามันดูสวยงามหน่อย เรียบร้อย ที่ว่างสองที่เอาอะไรดีเนาะ ทีนี้เราก็ว่างเลยเว้ย ตัวเหม็นมาเชียวสเปรย์สเปรย์สเปรย์ มาเหม็นในร้านไม่ได้ วางก็วางยาก โอ้ยคนเข้าเต็มร้านเลยสองโต๊ะ การ์ดหมดละ ไวจังวะ ราคาประมาณนี้แหละ ทำทุนหน่อยทำทุนหน่อย วันนี้รวยครับวันนี้รวย หยิบกันไวเหลือเกิน หมด เฮ้ย ทำไมราคามึงต่างกันจังวะ ราคาแต่ละใบ เป็นละท่อ วางให้มันดูเต็มๆอ่ะ หยิบไม่พักเลย หยิบไปกูวางใหม่ได้ สั่งอะไรเพิ่มดีเนาะ ไม่รู้จะสั่งอะไรเพิ่มเลยเว้ย มันมีอะไรให้เราซื้อแบบหลากหลายบ้าง มีอันนี้ นี่ไง ซื้อเลยไม่สนใจราคาหรอก เรียบร้อย ทำไมลูกค้าเริ่มล้นปะเนี่ย ย้ายที่หน่อย ขาดล้นร้านละ หนุ่มทำงานช้าเหลือเกิน เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง คิดเงินช้ามาคิดเอง เอาไป พอดีขอบคุณครับ ครับ โหเท่ากันเลย ครับเรียบร้อย จัดร้านได้สวยงามตามท้องเรื่อง ภูมิใจ เดี๋ยวติด เอาเล่นแพ้เอาเพื่อน นั่งเหงาเลยไม่มีใครเล่นด้วย มันจัดอีเวนต์ยังไงวะ Manage event ไปขับ รอดูตัง วันสบายสบายหนึ่งวัน การ์ดขายไม่ค่อยออกเลยเปิดเล่นนะ เจ๊งเหมือนเดิม เน้นเจ๊ง มีอะไรใช้ได้บ้างเนี่ย มีอะไรให้ขายบ้างครับ เอ้ย ร้องโอยแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ออกเลย โอ้ยตายแล้วเอานี่ไงออกมาใบหนึ่ง อ่ะ10เหรียญก็โอเค ไอ้30ค่อยแจ่มแมวหน่อยเฮ้ยไม่เปิดไฟร้านหรอมืดจังวะ เรียบร้อยโอ้สว่างดีปวดตาเลย หยิบไปเยอะเลยครับหยิบไปเยอะเลยครับ โอ้หมด สั่งเพิ่ม ซื้อมาสักสอง ประมาณนี้แหละ ร้อย เหลือเหรอ อ๋อไม่เห็นไม่เห็น เออฮะ วางให้มันเต็มเต็ม ร้อย อืมอีกช่องหนึ่งเหรอวางอะไรดีอ่ะ ไม่ต้องวางแค่เนี้ย ทำทุกอย่าง มันงอนอีกแก นิดนิดหน่อยหน่อยมันก็งอน เออสี่ อ่ะ ครับเรียบร้อยครับ เออ แถมให้ อ่ะเรียบร้อย โอ้ยเงินเหลือเงินเหลือจ่ายบิน200เลยเหรอแพงจัง เฮ้ยมูลค่าตอนนี้3,000เลยเหรอ เหม็นเนี่ย เดินมาเหม็นเหม็นเนี่ย สี่ เออ กูเป็นคนหน่อย คนเดินเข้าร้านเยอะเว้ย ทานหมดละ โคตรไวจัง โอ้ ร้านช่างสวยงาม ใกล้กว่านี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้แหละดีละ ห่างกันหน่อย social distancing แต่ฝั่งนี้ห่างเวอร์ ต้องหน่อยกัน ประมาณนี้ ตรงนี้ค่อยจัดใหม่ โหจะ3 ทุ่มคนยังเข้าร้าน ซื้อไป2 อัน โอ้น่าจะซื้อเพิ่ม2 หรือ 3 3 อันดิ ปิดร้านได้ละ รอด่วน เฮ้ยพรุ่งนี้วันที่16เหรอเฮ้ยวันหวยออก หวยออก ไปเลย ไม่คิดจะ บอกลาสักคำ เธอจากไปไม่ลา แต่ครูเนี่ยเพิ่งมาตอนกลางคืนเนี่ยกลับตอนไหนลูก จัดทัวร์นาเมนต์หน่อยดีไหมยังพรุ่งนี้หวยออก เปิดให้ฉ่ำเลย สั่งคืนนี้เลยกว่า สั่งรอเลย ประมาณนี้ นรก เรารอนายเล่นเสร็จอะ เป็นเธอแม่งเลยไม่ต้องอยู่แล้ว ติดลบ มาวันที่16วันดี วันนี้จะไม่ทำอะไร จะยืนอยู่แต่หน้าร้าน แต่ก่อนอื่นก็ เด็กทำงานกูอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ต้องเลเวล15นานเลยเว้ย Stock normal check out slow อ๋อแต่ละคนหน้าที่มันไม่เหมือนกันด้วยนี่ว่าไม่ได้ดู Manage Event เอ๊ะมายังเอ้ย ไปทำงาน โอ้ยเหม็นมาแต่เช้าเลย แม่ง หมดขวดละ กล่องนี้ใช้นาน ลูกค้าเต็มร้านไม่เป็นไรปล่อยมันทำงานไป เรามีหน้าที่ทำทุนอย่างเดียว วันหวยออก มาดูซิหวยจะออกไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดไล่ดวงก่อน ไม่รีบกล่องแรก กล่องละ100 ดอล ถ้าได้33ใบก็ถือว่าคุ้มทุนละ วันนี้1,000ต้องแตก1,000ต้องแตกแน่นอน นี่ไงแตกหนึ่งใบมอสคิด เรียบร้อยเรียบร้อยแตกแล้วหนึ่งใบ โอ้ย เฮ้ยโอ้30เอ้ยหมดไวจังวะ เออ ไม่ได้เลยเลย ยังมีแต่การ์ดใหม่แต่ไม่ได้เลยเลย ไม่ออก ยังไม่ออก เปิดต่อ เจ๊งครับเจ๊งมีแต่เจ๊งครับเจ๊ง เฮ้ย30ไปที่2ละ แต่เราจะนับไอ้พวกใบ100อัพนะ ไปที่3แล้วจดไว้จดไว้ หมด ไปกล่องต่อไป ก็ ยังไม่มาเปิดไล่ดวงก่อน แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าเจ๊งนะมันได้170ใบเดียวเองอะ ถึงจะได้30มา3ใบก็เถอะ หมดอย่างไว ไม่ได้เลยเลย ต่อ11เสียงดังสนวดแทง30ได้โย ยังไม่มา อ๋อ อ๋อเครียด โอเดเพื่อนเอ่ย เปิดต่อ 14สุดยอด เฮ้ยจะไม่มีจริงเหรอลังเนี่ย ถ้าจะจริง ยังไม่ได้อีก อันนี้น่าจะเกลือแท้ เซตสุดท้ายละ ได้30กี่ใบอ่ะใบเดียวเองมั้ง ขาดทุนยับปะเนี่ย โอ้โหขาดทุนยับ จัดการงานไม่ทำละเปิดแต่ซอง เจ๊งครับ เจ๊งยับยับครับ จบ part นี้ต่อไปก็เป็นไลฟ์สดเลยดีวะ มันเกมมันก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากเปิดซองแล้วตอนเนี้ยหาแต่การ์ด rare หาแต่การ์ด rare ไม่ได้เลยเลยโอ้โห19ใบเดียว30ยังไม่โผล่เลย เจ๋ง เฮ้ยนี่ไงมาใบหนึ่งโอเคไม่ มา13ก็ไม่ได้ทุน ปล่อยสักใบได้ไหม93 90เจ๋งครับ โอ้เจ๋งครับ ขอให้เหนียวคอเลย โอ้ เจ๊งยาวๆ ลังนี้ก็ค่อนข้างเจ๊ง เครียด เครียดเครียดหนักมาก เครียดจนเลเวล15เนี่ย เจ๊งเรียบร้อยอันนี้ก็เจ๊ง ความอีก มันทั้งความนี่แหละ เอ๊ะไม่ได้เปิดไฟร้านเลยนะ40ได้อยู่ใบหนึ่ง ก็10ได้อยู่ เปิดไฟก่อน เปิดแล้วนี่มันดูมืดจังวะ ก็30ได้อยู่ ไปละ เจ๊งครับเจ๊งรัวๆครับ เจ๊งรัวๆ ได้100กี่ใบอ่ะ3ใบใช่ปะเราซื้อมา5แต่ได้แค่3ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ10ดอลจัดไปเพื่อน เปิดตั้งแต่เช้า ตั้งแต่9โมง ตอนนี้6โมงเย็นละ ได้อยู่ ต้องได้100ครับ2ใบอ่ะ ค่อยรู้สึกเท่าทุนหน่อย หมดแล้วเนาะ ก็14ไม่ได้เยอะแล้วโอ้หัวเหม่งตัดหน้าตกใจ เออจนจังเลย รู้สึกจนจังเลย อ่ะ โอ้เครียดโอ้เครียด ไมเกรน เปิดในร้านเปิดจะดีขึ้น เปิดหน้าเคาน์เตอร์แหละ เครียดเครียดครับ ผมเครียดจังเลยครับ เปิดจนหมดวัน หวยกิน ตัง1,000นี้ จ่ายนู่นจ่ายนี่แป๊บๆก็หมดแล้วเนี่ย โอ้ยคนบ้านเฮา ไม่โผล่มาเลย30ก็ยังไม่โผล่เลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนักเลย โอ้ยโอ้ยหนักเลย การ์ดไม่โผล่เลย แต่เกมนี้มี renovate ร้านไหม อ๋อ19ขาดทุนยับ ยับกว่านี้มีไหม โอ้โห3 ทุ่มละ ไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งกลับบ้านนะลูก เคลียร์บิลตรงนี้ให้เสร็จก่อน เอ๊ะมันนานจังวะ มันเคลียร์บิลหรือมันกลับไปแล้ววะน่ะ หายละ อ้าวมันเคลียร์บิลเสร็จแล้วเราไม่ก็กลับไปเลย ไอ้หนุ่มนั่นนั่งอยู่คนเดียวจริงดิมันจะมีใครเข้าร้านให้ไหมเนี่ย โอเคเจ๊งเรียบร้อยละเฮ้ยกลับบ้าน ไม่มีใครมาแล้ว ของหมดเชลฟ์ จบ part ตรงนี้แหละ สรุปวันนี้หวยกินขอบคุณครับ